สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.1 เล่ม 1 ของอักษรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องตัวเราพืชและสัตว์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนคาบใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาทบทวนสิคะนักเรียนมาทบทวนอวัยวะภายนอกของสัตว์กันนะ มาเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะระบุชื่อสัตว์และระบุอวัยวะภายนอกของสัตว์ต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ สัตว์นี้ชื่อว่าอะไรคะนักเรียน ในกิจกรรมที่แล้วเราเจอมาแล้วนะคะเรียบร้อยนั่นก็คือกวางนั่นเอง กวางค่ะกวางมีอวัยวะอะไรบ้างคะเดี๋ยวเรามาวงนะคะแล้วก็ขีดไปพร้อมๆกันเลย นั่นคือมีตา ไว้มองดูนะคะต่อไปค่ะมี จมูกค่ะ เดี๋ยวเราเหลือพื้นที่ไว้ให้วง ปากด้วยเนาะเราเล็กๆหน่อยละกันค่ะจมูก ต่อไปค่ะเป็น ปากนั่นเอง ต่อไปค่ะจะเป็น ขา มีขานะคะและมี เท้า มีเท้า และ มีหาง หมดหรือยังเอ่ยนักเรียนลองช่วยคุณครูดูซิหมดหรือยัง เอายังใช่ไหมใครตอบว่ายังเก่งมากเลย นี่อันนี้มีอะไรคะ มีเขานั่นเอง มีเขานะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป เริ่มนะคะ แต่เราอย่าลืมนะคะเรื่องอวัยวะภายนอกของเราเดี๋ยวมาช่วยคุณครูเติมตรงนี้อีกทีนึง มา รอบตัวของเรานะคะมีสัตว์หลายชนิดเลยโดยส่วนใหญ่เนี่ยมีส่วนประกอบร่างกายที่คล้ายกับของมนุษย์นะคะ คล้ายกับมนุษย์ โดยส่วนประกอบของร่างกายเนี่ย เราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าอวัยวะค่ะ โดยที่ทั้งหมดเนี่ยอวัยวะเนี่ยก็จะมีความที่เหมือนกันเนาะในสัตว์แต่ละชนิด แต่ก็มีบางส่วนที่จะมีความแตกต่างกันไป เพื่อความเหมาะสมในการดำรงชีวิตนะคะ ไหนใคร ตอบคุณครูได้บ้างว่า เอาตัวที่ต่างกันละกันนะ ขออวัยวะที่ต่างกัน อย่างเช่นปลาใช่ไหมคะ ปลามีอะไรที่ต่างจากเพื่อน อวัยวะอะไรเอ่ย มีครีบใช่ไหมช่วยในการว่ายน้ำครีบกับหางนะคะ ช่วยในการว่ายน้ำและนกล่ะคะ นกมีอวัยวะอะไรที่แตกต่างจากเพื่อน จากสัตว์ชนิดอื่นคะ มีปีกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามา ช่วยคุณครูตอบสิว่าในแต่ละอันนะคะ มีหน้าที่อะไรบ้าง อวัยวะนะคะ หูค่ะ หูทำหน้าที่รับฟังเสียงนะคะ ใช้ฟังเสียงต่างๆนะคะ ใช้ฟังเสียง ใช้ฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไปเป็นจมูกค่ะ จมูกใช้ในการหายใจ หายใจและดมกลิ่นนั่นเอง หายใจและดมกลิ่นนะคะ ดมกลิ่น ต่อไปค่ะ ตา ตาทำหน้าที่อะไรเอ่ย ตาก็ใช้มองดูใช่ไหมคะ เหมือนเราเลย เราเนี่ยก็ใช้ตามองดูสิ่งของ มองดูสิ่งต่างๆนะคะ ในสัตว์ก็เช่นกัน ตาจะใช้มองดูนะคะ มองดูสิ่งต่างๆ ปากล่ะคะ ปากทำหน้าที่ กิน และไม่พอทำหน้าที่ส่งเสียง ส่งเสียงร้องใช่ไหมคะ กินและส่งเสียงร้อง ส่งเสียงร้อง ส่งเสียง ร้อง ผิวหนังนะคะ ใช้ในการป้องกันเชื้อโรค แล้วก็ปกคลุมร่างกายนะ ผิวหนังทำหน้าที่ปกคลุม ร่างกาย ต่อไปค่ะ ขาและเท้าใช้ในการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวนั่นเอง เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ และรับน้ำหนักตัวนะคะ และรับน้ำหนักตัว รับน้ำหนักตัวค่ะ เราก็ได้รู้หน้าที่นะคะของโครงสร้างภายนอกของสัตว์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูนะคะก็มีเพลงนะคะ มาฝากนักเรียนด้วย เดี๋ยวเราลองมา ร้องนะคะ ด้วยกันนะ แต่ก่อนที่จะไปร้องเดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านก่อนนะคะ มาพร้อมกันนะคะ กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาใส่ทำนองให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันนะ มา 3 4 กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ได้แล้วใช่ไหม ถ้าร้องกันได้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้ท่านะคะ ประกอบเพลงแล้วกันนะ มา กาบกาบกาบ กาบกาบกาบก็คือให้เอามืออย่างเงี้ยทำเป็นท่าเป็ดนะคะ อยู่ตรงนี้ไว้ที่เอวนะนักเรียน เห็นไหมเอ่ยกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองอาบน้ำอาบน้ำเป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองมองมอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู หอยปลาปูทำอย่างนี้นะ หอยปลาปู โอเคไหม ต่อไป กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา โอเคไหมคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาพร้อมกัน 3 4 กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ่องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา พร้อมกันนะ ได้แล้วนะ นักเรียนอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ มาพร้อมกัน พร้อมกันกับคุณครูเลยนะ ร้องดังๆเลยนะคะ มา 3 4 กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคูเป็ดอาบน้ำในคูนะคะ ตากระจ่องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา โอเค ได้แล้วนะคะ อย่าลืมไปฝึกร้องเพลงแล้วมาลองให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูสัตว์นะคะ แต่ละชนิดจะมีอวัยวะภายนอกเนี่ยแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาทวนกันซิว่าแต่ละอวัยวะนะคะ จะมีหน้าที่แตกต่างกันยังไงบ้างนักเรียน มาดูตาก่อนเลย นักเรียนเห็นไหมว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยตาเขา มีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ก็คือมีหน้าที่เหมือนกันนะ คือทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ จมูกนะคะ จมูกเห็นไหมจมูกด้านซ้ายเป็นของม้า ต่อไปเป็นจมูกของสุนัข และสุดท้ายจะเป็นจมูกของหมู จะทำหน้าที่หายใจและดมกลิ่น เนี่ยถ้ามาแค่ตรงนี้เนี่ยนักเรียนสามารถบอกได้ไหมว่าเป็นจมูกอะไร หลายๆคนสามารถตอบได้เลยใช่ไหมคะอย่างแบบมันจะมีลักษณะที่จำเพาะเนาะเฉพาะตัวของสัตว์แต่ละชนิดเนาะ ต่อไปเป็นปากค่ะนักเรียนลองดูปากสิปากของนกแก้วก็จะมีลักษณะแบบหนึ่งปากของสุนัขก็แตกต่างกันเห็นไหมคะปากเป็ดก็ต่างกันทำไมถึงต่างกันเพราะว่าสัตว์ในแต่ละชนิดเนี่ยมันมีการเป็นอยู่ที่แตกต่างกันใช่ไหมดังนั้นเนี่ยในอวัยวะต่างๆเนี่ยค่ะอย่างเช่นปากเนี่ยก็ต้องปรับตัวให้เหมาะสมกับการเป็นอยู่ของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ปากนะคะทำหน้าที่กินอาหารและส่งเสียงร้องเหมือนกันนะ ต่อไปค่ะคุณครูมีสัตว์มาเพียบเลยมาให้นักเรียนดูนะคะ มาให้มาช่วยกันวงกลมอวัยวะภายนอกของสัตว์ต่อไปนี้ให้ถูกต้อง คุณครูเอาสีแดงก่อนสีแดงให้เป็นตา นักเรียนหยิบสีขึ้นมาหยิบสีขึ้นมา ต่อไปนะคะสีน้ำเงินให้เป็นหู ต่อไปสีเหลือง สีเหลืองให้เป็น ขาและเท้า และต่อไปนะคะ เอาสีเขียวแล้วกันนะคะ สีเขียวจะเป็น ปากนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูขอไว้ใน4อวัยวะนะคะเดี๋ยวมาช่วยคุณครูวงพร้อมกัน นักเรียนพร้อมไหมเอ่ย พร้อมแล้วนะคะมาเริ่มเลย ตาค่ะสีแดงวงเสือก่อนเลยค่ะคุณครูยังไม่ได้เปลี่ยนสี เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะคะ เป็นสีแดงนะ เสืออยู่ตรงไหนตา ถูกต้อง เดี๋ยวมาวงพร้อมกัน อยู่ตรงนี้ หมูนี่คือตาค่ะ สุนัข กระต่าย และสุดท้ายคือ กาบกาบของเรานั่นเองคือเป็ดนะคะ ถูกไหมเอ่ยนักเรียนถูกไหมถูกนะคะต่อไปค่ะเป็นหู หูเป็นสีน้ำเงินนะ เสือ วงไปวงไปนักเรียนวงไปให้ครบนะคะ สังเกตว่ากระต่ายหูจะยาวมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นขาและเท้าขาและเท้าจะอยู่ตรงนี้ ของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ สุดท้ายค่ะคือปากปากจะเป็นสีเขียวนั่นเอง นักเรียนมองเห็นนะมองเห็นอยู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะนักเรียน ถูกกันหมดใช่ไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยว่าสัตว์ในแต่ละชนิดนะคะ ถึงจะมีหน้าตาของอวัยวะบางอย่างเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าทำหน้าที่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นจมูกอย่างเงี้ย รูปร่างของจมูกของสัตว์แต่ละชนิดก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทำหน้าที่เหมือนกันคือหายใจแล้วก็ดมกลิ่นนั่นเอง เดี๋ยวมาช่วยคุณครูนะคะ เขียนดีกว่าหน้าที่ของอวัยวะภายนอกของสัตว์ค่ะ นักเรียนนะคะ มาช่วยคุณครูเขียน มาอันแรกเลย ปากค่ะ ปากทำหน้าที่ กินอาหาร และอะไรอีกคะ เคยได้ยินนกส่งเสียงร้องใช่ไหม หรือว่าสุนัขใช่ไหมคะ สุนัขก็ทำหน้าที่แบบเห่า บางทีมีเสียงเห่าขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นปากเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่แค่กินอาหารอย่างเดียว แต่ทำหน้าที่อะไรด้วย และส่งเสียงร้องนั่นเอง ส่งเสียงร้อง ถัดไปนะคะนักเรียน คือ จมูกค่ะ จมูกทำหน้าที่อะไรคะ ดมกลิ่น ดมกลิ่น และหายใจ ดมกลิ่นและหายใจถูกไหมคะนักเรียน ตอบถูกใช่ไหม เก่งมาก มาช่วยคุณครูตอบต่อไปสิ อันนี้คืออะไรคะ วงไปที่ตาของกบนั่นเอง ตาทำหน้าที่อะไรเอ่ย มองใช่ไหม มองสิ่งต่างๆ ถัดไปค่ะ ชี้ไปที่อะไรเอ่ยรูปนี้ ชี้ไปที่หู หูของแมว เพราะฉะนั้นหูไว้ทำหน้าที่ฟังเสียงเนาะ ฟังเสียง ฟังเสียงสิ่งต่างๆเลย รอบตัวเลยนะคะ ถัดไปค่ะ จะเป็นขาและเท้าของหมี ขาและเท้าของสัตว์นะคะ จะมีอะไรบ้าง หน้าที่ทำหน้าที่อะไรเอ่ย เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่และอะไรคะ เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวค่ะ และรับน้ำหนักตัว เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวค่ะ คุณครูนะคะก็มีเกร็ดวิทย์น่ารู้มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ เกร็ดวิทย์น่ารู้เนี่ยคือสัตว์ที่มีขาและเท้านะจะมีรอยเท้าที่เป็นลักษณะ ของสัตว์แต่ละชนิด แต่อาจมีสัตว์บางชนิดนะที่มีรอยเท้าคล้ายกันอย่างเช่น รอยเท้าเสือจะคล้ายกับรอยเท้าสิงโตนะคะ เป็นต้นนะ เห็นไหมเอ่ยรอยเท้าไก่หน้าตาแบบนึงรอยเท้าของสุนัข รอยเท้าเสือ รอยเท้าเป็ด และ รอยเท้าม้านะคะ คุณครูมีเนี่ยก็เคยไปเดินป่าด้วยนะคะ ตอนเดินป่าเนี่ยนายพรานบอกว่า คือเขาก็ชี้ให้ดูเนาะตอนที่เดินผ่านอ่ะอุ๊ยอันเนี้ยมีรอยเท้าหมีอยู่ด้วยเนี่ยใกล้ๆสักพักเขาก็ให้ชี้แบบเนี่ยมีรอยเขี้ยวหมีด้วยแบบที่เขาข่วนไว้อะค่ะ โหยแต่ใจเราตอนนั้นอะ <laughs> ไม่ได้รู้สึกแบบอุ๊ยตื่นเต้นอะไรเลยนะตอนนั้นคือกลัวมากเลยนะเพราะว่าแสดงว่าเขาอยู่ใกล้มากเลยนะคะ นักเรียนนะก็ลองไปดูนะบางทีเนี่ยเราหรือว่าดูรอยเท้าของสุนัขต่างๆก็ได้นะที่บ้านก็ได้ไปสังเกตดูได้นะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีรอยเท้าที่แตกต่างกันเนาะเฉพาะตัวนะ คุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะมาให้นักเรียนช่วยกันทำช่วยคุณครูทำนะคะ มา ชื่อสัตว์นี้ ให้บอกชื่อสัตว์และบอกอวัยวะภายนอกของสัตว์ต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ชื่อสัตว์นี้เรียกว่าอะไรคะ กระต่ายนั่นเอง กระต่ายมีอะไรบ้างคะ มีหูเขียนตรงนี้ก่อนเลยนะ อันนี้คือหู ตา ตรงนี้คืออะไรเอ่ย จมูก ต่อไปค่ะสีแดงๆตรงนี้คือ ปาก ต่อไปค่ะตรงนี้ ขาและเท้า สุดท้ายค่ะคือตรงนี้ค่ะ หางนั่นเอง ตอบกันถูกหมดนะคะ คุณครูนะคะก็มีข้อสอบมาฝากนักเรียนนะคะ มาดูข้อแรกกันนะคะ แทะผลไม้กัดเหยื่อดมกลิ่นส่งเสียงร้องหายใจจากข้อความใดไม่ใช่หน้าที่ของปากไม่ใช่หน้าที่ของปากนะ นักเรียนลองดูกอไก่ดมกลิ่นหายใจขอไข่กัดเหยื่อแทะผลไม้คอควายแทะผลไม้ส่งเสียงร้อง เพราะฉะนั้นเราดูจากโจทย์ได้เลยค่ะแทะผลไม้เป็นหน้าที่ของปากไหมใช่ เราใช้ปากนะคะสัตว์ใช้ปากในการกัดผลไม้กัดเหยื่อใช่ใช้ปากดมกลิ่นใช่ไหมคะนักเรียน ไม่ใช่นะดมกลิ่นใช้อะไรเอ่ยเป็นอวัยวะอะไรคะ จมูก ส่งเสียงร้องใช่อันนี้เป็นปากหายใจเราใช้ปากหายใจไหม ในภาวะปกติก็ไม่ได้ใช้นะคะเราใช้จมูก เพราะฉะนั้นเราตอบอะไรเอ่ย ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะ เป็นดมกลิ่นกับหายใจ ไหนใครตอบถูกบ้าง เก่งมากๆเลยนะคะ ไหนลองดูอีกสักข้อหนึ่งสิ นักเรียนตอบถูกไหมมาลองดูกัน วิ่ง เดิน กระโดด จากข้อความนะคะ เกี่ยวข้องกับโครงสร้างใดของสัตว์ กอไก่ ปีก ขอไข่ เท้า คอควาย หาง วิ่ง เดิน กระโดด นักเรียนคิดว่าใช้อะไรคะ เกี่ยวข้องกับเท้านั่นเองนะคะ เพราะทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งกระโดดเนี่ย เราจะใช้เท้าเนาะเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะภายนอกของสัตว์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการอ่านเพิ่มเติมเนี่ยสามารถอ่านได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป.1 เล่ม 1 ของอักษรนะคะ แล้วพบกับคุณครูมีนใหม่ได้ในคาบถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education